สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SINGTO Go Round Channel นะคะ วันนี้เปลี่ยนไปนิดนึงเราต้องบอกว่าปกติเราจะพูดว่าเป็นรายการ singtogoround ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นช่อง singtogoround นะคะเพราะว่าอีกหน่อยเราจะมีรายการที่แบบเป็นรายการซับอยู่ในช่องเนี่ยมากขึ้น เช่นแบบ singtogoround เราก็จะพาไปเที่ยวอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าแบบเป็นช่วงชวนไปนอนอย่างเงี้ยก็คือเราจะพาไปรีวิวโรงแรม หรืออย่างวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือช่วงชวนไปช้อปนะคะก็คือสมมติว่าเราได้อะไรมาใหม่ๆแบบช้อปปิ้งหรืออะไรที่เราคิดว่าเอ้ยมันน่าสนใจอย่างเงี้ยแล้วก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ วันนี้นะคะสิงอยู่ที่ร้านกาแฟ Early Owls นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่จ้ะบรรยากาศดีมาก ยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆนะคะ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็น่าจะเป็นเครื่องสำอางค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วอะเรามีความชื่นชอบในเรื่องการท่องเที่ยวใช่ปะเราก็เลยทำคลิปท่องเที่ยวก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วอะช่องเนี้ยมัน suppose ว่าจะต้องเป็นช่องแบบไลฟ์สไตล์ก็คือหมายถึงว่ามีทั้งท่องเที่ยวมีทั้งไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งการใช้ชีวิตการไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาละค่ะเราก็มาถึงคลิปแรกของชวนไปช้อปนะคะ วันนี้สิ่งที่สิงจะมานำเสนอก็คือนี่เลยจ้า crème de la mer นะคะ ที่เราต้องเรียกว่า crème de la mer เพราะว่าเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษจ้ะเราพูดภาษาฝรั่งเศสก็คือ crème de la mer la mer ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ crème de la mer นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอกกระแดะ <laughs> จริงๆแล้ว crème de la mer เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์จากอเมริกานะคะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวมาแล้วล่ะก็คือผู้ที่คิดค้นคนแรกเนี่ยนะคะก็คือดรแม็กซ์อูเบอร์นะคะซึ่งเขาอะเหมือนประสบอุบัติเหตุในห้องทดลองนะทีเนี้ยเขาก็เลย มีเหมือนรอยแผลเป็นที่ใบหน้านะคะเขาก็เลยแบบค้นคว้าหาวิธีเพื่อที่จะรักษาแผลเป็นของเขาใช่ไหมคะผ่านการทดลองไป 12 ปีค่ะหรือทดลอง 6,000 ครั้งเนี่ยเขาก็ได้ส่วนผสมที่แบบอุ๊ยนี่แหละช่วยรักษาฉันได้ก็คือ miracle broth นะคะ miracle broth เนี่ยเป็นส่วนผสมที่ได้จากการหมักบ่มนะคะของสาหร่ายที่ชื่อว่า sea kelp นะคะซึ่งมีอยู่ที่แวนคูเวอร์ค่ะก็คือเขาจะเอาสาหร่ายเนี่ยมาหมักบ่มด้วยกรรมวิธีของเขานะคะแล้วก็ได้สกัดไอตัว miracle broth ออกมาซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของ crème de la mer ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย crème de la mer เนี่ยเขามีหลายๆสูตรมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรอันนี้ original ใช่ไหมแล้วมีอีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตร soft cream อย่าง soft cream นี่ก็คือทุกคนสามารถทาไปได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมา warm ก่อนเหมือนตัว original สามารถทาได้เลยนะแล้วก็ cool gel cream นี้จะให้แบบสัมผัสเหมือนเป็นเจลเจลนิดนึงแล้วก็ ทาแบบเย็นๆหน้านะคะแล้วก็มีพวกเป็นโลชั่นอะไรเงี้ยก็คือซึมง่ายโดยที่เราไม่ต้องมาแบบ warm up แต่จริงๆแล้วอ่ะมันแล้วแต่ว่าใครผิวแบบไหนแล้วชอบเนื้อสัมผัสแบบไหนมากกว่านะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัว Creme de la Mer Original เนี่ยมันเป็นแบบเนื้อครีมมันจะข้นมากเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ข้นมากแค่ไหนนะคะ ก็ขนาดที่ว่า เนี่ยพอเปิดมาใช่ปะ ก็คือมีความข้นขั้นสุดแบบ ไม่ไหลลงมาฮะเหมือนแบบอะไรนะ Dairy Queen อะ Blizzard ไม่หล่นเลยเหมือน Blizzard เลยอย่างเงี้ยเอาละค่ะทีเนี้ยหลายคนก็คงจะถามว่าเอ้ยแล้วทำไมเราดูเป็นคนผิวมันใช่ป่ะทำไมเราถึงมาเลือกใช้แบบตัวครีม original ซึ่งมันแบบ ดูน่าท่าทางน่าจะเป็นสิ่งที่แบบหนาและหนักกับหน้ามากที่สุดแล้วจะเหมาะกับผิวมันเหรออะไรเงี้ยเหตุผลก็คือไม่มีอะไรมากเลยค่ะ simple มากสุดก็คือเรางก <laughs> เพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าน้องที่เคาน์เตอร์นะคะเขาบอกว่า กระปุกนึงเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือเราเป็นผู้ที่เริ่มต้นใช้ใช่ไหมคะเขาบอกว่ากระปุกเล็กสุดก็คือ 15 ml เนี่ยสามารถใช้ได้ถึงประมาณ 30 วันนะคะก็คือปกติถ้าเกิดบางคนซื้อ sample มาใช้แบบ 7 ml เงี้ยมันก็ใช้ได้เท่าไหร่อ่ะ3 4 5 วันอะไรเงี้ย max สุดก็7 วันเงี้ยมันก็คงไม่เห็นผลมั้งอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะแบบฉันลองใช้ให้มันครบ 30 วันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะผลที่ได้จากการใช้เนี่ยแล้วถามว่ามันใช้ได้จริงไหม30 วันก็คือได้นะคะเพราะว่าลองมาแล้วเนาะ เวลาใช้เนี่ย 15 ml ก็จริงแต่ว่าสามารถใช้ได้1 เดือนเพราะว่าใช้แต่ละทีอ่ะมันไม่ต้องใช้เยอะค่ะไม่ต้องแบบ ควักมาแล้วก็แบบทาแบบให้มันทั่วหน้าแล้วยิ่งแบบ หน้าก็ไม่ได้หน้าเล็กซะด้วยเนาะถ้าเป็นแบบรุ่นอื่นเนี่ยเช่นแบบ Cool Gel Cream หรือว่า Soft Cream เงี้ยมันไม่ต้อง warm ใช่ป่ะมันต้องแบบตักขึ้นมาแล้วก็ทาหน้าเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมี ไม้พายนะคะเล็กๆแถมมาให้ด้วยเนาะ อย่างนี้นะคะก็ตักปลายมานิดนึงเดี๋ยวตักให้ดูก็ได้ว่าใช้ประมาณแค่ไหนนะคะ เปิดฝาขึ้นมาก่อน นี่จะบอกว่าวัสดุเขาดีมากเลยนะเป็นเซรามิกค่ะเพราะว่ามันจะช่วยกักเก็บความเย็นแล้วก็แบบทำให้ครีมแบบยังคงสภาพได้อยู่นานนะคะ นี้นะคะนี่คือเนื้อของมันใช่ป่ะดูดิ ถ้าสมมติว่าเราตักใช้ทีหนึ่งใช่ไหมคะก็ควรจะเป็น เนี่ยแค่นี้เองอะ เห็นปะ แล้วเวลาใช้ใช่ไหมก็ ปาดที่นิ้ว นะคะ ปาดที่นิ้ว เดี๋ยวเราต้องปาดให้หมดเราเสียดาย เราก็เก็บนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ เนี่ยค่ะทำให้มันเป็นประมาณนี้แล้วก็แบบเอามือถูๆอันนี้มันจะเป็นครีมที่แบบ ข้นและหนามากเดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยวเสียค่ะ เสียดายเนาะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ทำการเริ่ม warm เลยค่ะ ค่อยๆไม่ต้องถูแรงนะถูแค่แบบพอประมาณ อ่ะถูเข้าไปเขาบอกว่ามันเป็นครีมที่ข้นใช่ไหมคะมันจะเป็นสีขาวๆเลยนะ เวลาเรา warm แล้วก็ warm ให้มันแบบ จนเป็นใสๆก่อน จริงๆอ่ะเอาจริงๆ warm มาไม่นานเลยนะหลายคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันต้องมา warm ไม่ทันไปทำงานต้องทาครีมอะไรเงี้ยมันไม่ได้นานขนาดนั้นเธอก็ตื่นเช้านิดนึงเนาะนิดเดียวเองเนาะอ่ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นปะมันจะเป็นใสๆเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเลย แปะ แปะเบาๆนะคะไม่ต้องแบบว่า กดแบบไม่ต้องกดแรงอ่ะหน้าเราเป็นสิ่งที่บอบบางค่ะหน้าเราคือ porcelain หน้าเราคือกระเบื้องเคลือบหน้าเราเป็นแบบ เป็นสิ่งที่น่าทะนุถนอมเลยนะไม่ต้องกดแรงนะคะแบบเบาๆ คือนึกสภาพแบบทาครีมยังไงก็ได้ให้มันเหมือนโฆษณา คอด้วยคอด้วย เวอร์อ่ะถามว่า แล้ว ที่ตักมาเมื่อกี้พอสำหรับคอด้วยไหม ถ้าถามเราเราว่าพอ เพราะว่าเราก็แบบ คือเราแปะแป๊บเดียวใช่ไหมฮะแปะแป๊บเดียวแล้วก็มาแปะที่คอต่อ ซึ่งพอแปะที่คอเสร็จปุ๊บก็มาย้ำตรงนี้อีกรอบนึง เนี่ยให้มันครบมันก็อยู่มันก็ได้ถามว่าแล้วหลายคนอาจจะแบบเอ้ยแล้วทำไมเธอใช้ดีแล้วมันจะแบบมันจะชุ่มชื่นเหรอวะมันเป็นแบบ crème de la mer ซึ่งมันแบบคือเราตักไปใช้นิดเดียวอ่ะมันจะแบบมันจะทั่วหน้ามันจะชุ่มชื่นไหมถ้าเรานอนห้องแอร์หน้าจะแบบ แห้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่า no จ้ะไม่จ้ะ อาจจะเห็นว่าเราแปะอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่า พอตื่นขึ้นมาสิ่งที่เราได้รับคือรูขุมขนเล็กลงริ้วรอยดูอาจางลงอันนี้คือใช้มาประมาณเกือบๆ30วันนะฮะริ้วรอยดูจางลงรูขุมขนเล็กลงแล้วก็ หน้าเนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่ามันนะเราใช้คำว่าชุ่มชื้นดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่ได้ตอนตื่นมาใช่ป่ะถ้ามันน่ะคือมันจะต้องแบบมันแผลบไปทั้งหน้าอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบอาจจะมีน้ำมันออกมานิดนึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าสิ่งที่เหลือคือความพอจับหน้าไปจะรู้สึกแบบ เฮ้ยตึงตึงอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะเด้งดึงเด้งดึงเงี้ย อ่ะเนื่องด้วยอีขวด 15 ml เนี่ยมันเท่าไหร่วะ 3,850 มั้ง3,850 ถ้าคิดว่าจะใช้เดือนหนึ่ง ก็โอเคนะวันละ100กว่าบาทแต่ ช่วงเนี้ยด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมคะหลายเคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็มีความลดราคาอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยก็ซื้อมาตอนที่เขาลด 10% บวกกับใช้คะแนนในบัตรเครดิตใน The One Card อะไรต่างๆนานาลดไปลดมาเหลือประมาณ 2,900 อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเราได้มาในราคาที่โอเคนะแล้วก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ถือว่านานอยู่อะไรเงี้ยดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครซื้อแบบกระปุกที่มันเป็น 60 ml หรือ 30 ml เนี่ยก็น่าจะใช้ได้นานกว่านั้นค่ะคือถ้าหารเป็นวันนะคะแล้วก็กับเงินที่จ่ายไปก็โอเคก็คุ้มนะเพราะว่าถ้าถามเราเราถือว่าคุ้มเพราะว่า1นี่คือ crème de la mer ที่มีประวัติอันยาวนานแบบใน วงการฮอลลีวูดหรือราชวงศ์หรืออะไรก็ตามเนี้ยใครๆที่เขาเซเลบเขาก็ใช้กัน เราเป็นใครเราก็ต้องใช้ นะคะถือซะว่าได้ใช้ของดีนะคะแล้วก็คุ้มค่าเอางี้ดีกว่าเนาะ ก็วันนี้นะคะสิงก็ต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเราจะชวนไปช้อปอะไรแล้วก็มาติดตามกันใหม่นะคะกับช่อง singto go round นะคะวันนี้สวัสดีลาก่อนค่ะ